بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสวัสดีความเมตตาปรานี ได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอะไรที่สวยสดงดงาม นะครับ ตาไม่เคยเห็นนะครับ ไอ้ที่เราเห็นในดุนยาว่าสวยไม่มีนะครับ ไม่มีแบบนี้มีดีกว่านี้เยอะแยะมากมาย นะครับที่เราว่าเพราะ นะครับเสียงอะไรที่ว่าเพราะ นะครับ ไม่มีในดุนยาไม่มีแล้วจินตนาการของเราไม่ว่าเราจะเห็นในหนังใน ภาพ ต่างๆนานาที่ประเทศนู้นประเทศนี้ ว่าสวยงามไม่เหมือนกับในนี้สวยกว่านี้เป็นร้อยเท่า นะครับมันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่จะเข้าสวรรค์คือใครกันแน่นะครับนี่คือสิ่งที่ เราจะต้องมาตีโจทย์ให้แจกนะครับว่าการที่ เราจะได้มีโอกาสสัมผัสกับความสวยงามความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่ต่างกับดุนยาเป็นความสุขที่จะมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับอยากจะได้อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เหนือจินตนาการทั้งหมด มันคือความยิ่งใหญ่และ สูงค่านะถึงได้บอกว่าสวรรค์นั้นเป็นอะไรที่สูงค่าที่สุดศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านใครจะได้เข้าสวรรค์ นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้บอกว่ามันอัตออานีนะครับท่านรอซูลได้บอกว่ามันอัตออานีดะคลันญันนะห์ ใครที่เชื่อฟังฉันปฏิบัติตามสุนนะห์ของฉันจะได้เข้าสวรรค์ ว่ามันอัซอนีใครที่ ไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์แบบอย่างของฉันนะครับฟากอตอาบาเท่ากับเขาดื้อ นะครับ แสดงว่า คนที่ ไม่ได้เข้าสวรรค์เนี่ยเพราะเขาดื้อเองนะครับเขาดื้อเขาไม่อยากจะเข้า และการที่เขาไม่ได้เข้าสวรรค์เนื่องจากดื้อไอ้การดื้อของเขาก็คือการไม่เชื่อฟังคำสั่งของรอซูล รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น นะครับเป็นพระศาสดาที่เราปฏิญาณตนว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์เดียววะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ และฉันขอปฏิญาณตนว่านบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ฉันปฏิญาณตนนะครับเราปฏิญาณตนเหมือนกับว่าเราให้สัญญาแล้ว นะครับว่ารอซูลนั้นเป็นนะครับมุฮัมมัดเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ คำว่ารอซูลคืออะไรรอซูลคือผู้ที่มาเผยแพร่ศาสนา ศาสนาคืออะไรคือศาสนาคือหลักปฏิบัติแล้วก็หลักห้ามปฏิบัติ นะครับศาสนาก็คือ สิ่งที่ศาสนาใช้ให้ทำเราก็ต้องปฏิบัติสิ่งใดที่ศาสนาห้ามไม่ปฏิบัติเราก็ต้องงดเว้นนั่นคือคือศาสนา เพราะฉะนั้นใครปฏิบัติตามสิ่งที่ รอซูลมาบอกมาชี้มาแจ้งนะครับ ก็จะต้องได้เข้าสวรรค์แต่ส่วนคนที่ไม่ได้เข้าสวรรค์คือใครก็คือคนดื้อ คนดื้อคือใครก็คือคนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบี ไม่ปฏิบัติตามสุนนะห์ของนบีเขาเรียกว่าคนดื้อ นะครับ วะมาอาตาคุมุรรอซูลฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮูสิ่งใดที่รอซูลนำมาก็จงเอา มาปฏิบัติสิ่งใดที่รอซูลห้ามก็จง งดเว้นปฏิบัติ นะครับทำให้ได้นะครับทำให้ได้ทำให้ได้มากที่สุด นะเราก็จะได้สัมผัสสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ แล้วสิ่งใดที่ อัลลอฮ์ห้ามนบีห้ามก็พยายามงดเว้น เราก็จะได้ไม่ต้องเข้านรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขออยากจะบอกกับพวกเราว่าอย่าเป็นคนดื้อ นะครับดื้อกับพ่อกับแม่ยังถูกตี แล้วเราดื้อกับอัลลอฮ์ดื้อกับรอซูลนะครับ ความทรมานอันยิ่งใหญ่ในนรกยะฮันนัมมันน่ากลัวมาก ความร้อนของไฟนรกถึงเจ็ดสิบเท่า การลงโทษในขุมนรกมากมายหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่าครับ เป็นคนดีของอัลลอฮ์เชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลนะครับและจะได้สัมผัสสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์